สิ่งหนึ่งที่เขาทำมาตลอดและเชื่อว่าทำอยู่และทำต่อไปก็คือความน่าไม่อายอย่างหนึ่งก็คือเวลามันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชม เราก็จะบอกว่าเขายิงมาก่อนถูกไหมถึงแม้ว่าเราเองเราก็บอกว่าขนาดเราเป็นประชาชนคนไทยเราก็ยังถามว่าแล้วเรามีหลักฐานอะไรไปบอกว่าเขายิงก่อนไอ้ยิงก่อนไม่เป็นไรอะใครยิงก่อน ก็เรื่องก็คือมันยิงกันแล้วล่ะประเด็นคือสิ่งที่เขาแถลงออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็คือ นอกจากไม่ได้ยิงก่อนแล้ว ถ้อยแถลงของเขาก็คือกัมพูชาไม่ได้ยิงเลย คราวนี้ก็ถามว่าไม่ได้ยิงเลยแล้วทหารของเราอะ
เจ็บได้ยังไง
ถูกใครยิงยิงกันเองเหรอถูกไหมเมื่อวานนี้เพจ Facebook ของพลเอกเตียเซยฮารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาออกแถลงการช่วง 14:15 น.บอกทหารไทยเริ่มโจมตีกองกำลังทหารกัมพูชาในเขตพรลินทมาและเขตโจมขันจังหวัดพระวิหารอาวุธที่ใช้มีทั้งปืนกล B40 และปืนครกขนาด 60 มิลลิเมตรประมาณ 2 ทุ่ม 2 นาทีไทยยังเปิดฉากยิงเป็นครั้งที่ 2 ที่ภูมิศาสตร์โอปากเดและ 2 ทุ่มครึ่งไทยยิงกัมพูชาที่อำเภอเจียมกระสันที่จังหวัดแพร่วิหาร หยุดยิง 2 ทุ่ม 50 นาทีกัมพูชาไม่ได้ตอบโต้ และติดต่อฝั่งไทยเพื่อให้หยุดยิงทันทีเหตุการณ์กลับมาสงบช่วงบ่าย 2:32 นาทีและช่วงเวลาเดียวกันกัมพูชาได้แจ้งให้ทางทีม AOT คือผู้สังเกตการอาเซียนดำเนินการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้แล้ว ในท้ายแถลงการกัมพูชายืนยันถึงความมุ่งมั่นในการเคารพทุกเงื่อนไขการหยุดยิงและการแก้ไขข้อพิพาทผ่านวิธีสันติสุข ฉบับที่ 2 แถลงผ่านพลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกลาโหมกัมพูชาพูดถึงเพจทางการของกองทัพไทย ก็คือกองทัพภาคที่ 2 เผยแพร่ว่ากัมพูชาระดมรถถังในสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง กัมพูชาไม่ได้ดำเนินการใดๆที่เป็นการฝ่าฝืนข้อตกลงหยุดยิงหรือขัดต่อแถลงการสันติภาพร่วมกันระหว่าง2ประเทศ และยังคงมุ่งมั่นที่จะแสวงหาความร่วมมือในทางปฏิบัติเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงหวังให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติในเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ กองทัพเราเองก็แถลงโต้กลับทันทีนะครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกระบุว่าคำกล่าวของพลโทหญิงมาลีนั้น ไม่เป็นความจริง ข้อเท็จจริงคือทหารกัมพูชานำกำลังเข้ามาในพื้นที่ภูผาเหล็กพลานหิน8ก้อนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษขณะที่ไทยกำลังดำเนินการปรับปรุงเส้นทางในเขตไทย หลังจากนั้นทางกัมพูชายิงใส่ชุดรักษาความปลอดภัยไทยจึงต้องยิงตามกฎการใช้กำลังเพื่อตอบโต้ เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้กำลังพลบาดเจ็บ2นายคือ10 เอกอนุชาติเรือนคำถูกยิงที่ขาพลทหารพรชัยจำปาจุมกระสุนถูกเสื้อเกราะบริเวณหน้าอกซึ่งทั้งสองนายอาการปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นการที่กัมพูชาอ้างว่าไม่ได้ยิงมานั้น ไม่เป็นความจริงเป็นการกล่าวอ้างโดยปราศจากหลักฐานดังเช่นที่กัมพูชามักปฏิบัติทุกครั้ง เมื่อเป็นฝ่ายกระทำต่อไทยก่อน ขณะที่ฝ่ายไทยมีหลักฐานชัดเจนยืนยันทั้งเวลาสถานที่และผลกระทบต่อกำลังพลของไทย เพจ Army Military Force ยังเผยแพร่การอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ชายแดนที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัย เมื่อช่วงเวลาเกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
นี่ อันนี้เรียกอีแต๊กหรืออีแตนนะคุณผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อย นี่น่าจะ อีแตนไหม เนี่ยโดยสารอีแตนออกจากพื้นที่กัน แล้วก็มีภาพนี้ภาพของผบ.บีทรูท หรือพระธมรมิตร นี่ เจ้าอาวาสวัดคีรีรุกขารามเข้าบัญชาการร่วมกับรองผบ.พันสนับสนุน391ในแนวหน้าผบ.บีทรูทคนนี้เคยบัญชาการทหารบ้านอีแตะรบกับทหารไทยด้วยตัวเอง บนแนวรบพระวิหารเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาถ้าจำกันได้แล้วยังอนุญาตให้ใช้วัดเป็นสถานที่สำหรับวางกำลังพลของฝ่ายกัมพูชา พอถูกยิงไปร้องเขาบอกนี่ไงไทยโจมตีวัดซึ่งเป็นสถานที่ปลอดภัย เนี่ย
ค่ะ
บีทรูทก็ได้มาจากลักษณะของการแต่งกายนะผมว่า ไปเทียบกับตัว ผักนะบีทรูทของฝรั่งเขา ส่วนภาพนี้แสดงให้เห็นในการเตรียมความพร้อมของทหารกัมพูชาในการขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ ปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลัง ขออภัยปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังซึ่งเป็นปืนต่อสู้รถถังและยิงสนับสนุนทหารราบ ยิงโดยไม่ต้องใช้ขาหยั่งที่แข็งแรงมากสามารถติดตั้งบนยานพาหนะขนาดเล็กได้เนี่ยเขามีการขนย้ายกันขนาดนี้ คือก็คงมีการเตรียมความพร้อมแล้วล่ะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปืนลั่นมายิงใส่ไทยมันคงมีการวางแผนเตรียมการกันมาเป็นขั้นเป็นตอนว่า ไอ้ตรงแนวรบไอ้ตัวเล็กๆเองยิงเลย เดี๋ยวเองยิงเสร็จเมื่อไหร่ปั๊บมันตอบโต้ไอ้ตัวใหญ่ๆโดยเฉพาะที่ใหญ่มากๆหมายถึงตัวใหญ่จริงๆก็แถลง ว่าไทยเปิดฉากยิงก่อนเราไม่ได้ยิงใดๆเลยนะ ว่าเสียง
พอเหยียบทุ่นระเบิดก็บอกว่าอ๋อเป็นระเบิดสมัยโบราณแล้วเอาล่าสุดคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะคะ Army Military Force นะคะได้มีการโพสต์แบบนี้กองทัพภาคที่ 1 เพื่อความปลอดภัยกองกำลังบูรพาขอให้ประชาชนพื้นที่ตามแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงนั่นเท่ากับว่าตอนแรกเนี่ยความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ก็คืออีสานใต้อย่างที่บอกอพยพ 4 จังหวัดทางอีสานสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และอุบลราชธานีแต่ล่าสุดกองทัพภาคที่ 1 ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วก็มีการสั่งอพยพประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอที่ทางกองทัพเขาขอความร่วมมือมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวให้คุณ เหมือนฝันไปอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมในคุณเหมือนฝันไปดูใน
ค่ะ
YouTube หน่อย ว่าคุณผู้ชมซึ่งเป็นประชาชนคนไทยตัดสินยังไงกันว่าเรื่องนี้เราอยากจะเอายังไงกันบ้างระหว่างนี้ทางกองทัพภาคที่ 2 ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนและกำลังพลทุกนายงดเผยแพร่ภาพข้อมูลการปฏิบัติการทางทหารเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลสำคัญถูกนำไปใช้วิเคราะห์ต่อยอดจนเขาสามารถรับมือแล้วก็จะกระทบกับความปลอดภัยของคนที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่และงานด้านความมั่นคงของประเทศสำหรับกำลังพลทุกระดับชั้นห้ามเผยแพร่เรื่องของอาวุธแผนปฏิบัติวิธีการการเคลื่อนย้ายกำลัง ห้ามถ่ายภาพที่มีพิกัด GPS หรือเปิดเผยตำแหน่งยุทธการท่านยืนอยู่ตรงไหนมีอาวุธอะไรห้าม แม้ข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่ใช่ความลับแต่ถ้าเกิดเอาไปบูรณาการกับข้อมูลอื่นๆแล้วอาจจะเห็นกลายเป็นภาพรวมของยุทธการที่ฝ่ายตรงข้ามนำไปใช้ได้ในทันที ฝากขอความร่วมมือด้วยความมั่นคงของชาติเริ่มต้นจากวินัยของเรานะครับส่วนประชาชนคนธรรมดาท่านเห็นรถถังอะไรเนี่ยขับผ่านหน้าบ้านท่านไปท่านก็ไม่ต้องไปโพสต์แจ้งว่าไข่มาแล้วนะเรามีความภาคภูมิใจของเราใช่แต่เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราใช้อะไรในการตอบโต้เขา และนี่ล่าสุดเนี่ยกองทัพภาคที่2ก็ยังขอความร่วมมือคือทาง Army Military Force ก็มาขอความร่วมมือเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็ช่วยให้ความร่วมมือด้วยเอ้าประชาชนคนไทยว่ายังไงผ่านทาง YouTube Live ของเรา
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าคราวนี้แหละการแก้ปัญหาของทางภาครัฐจะเป็นการชี้ชะตาเลยนะคะว่ายังไงเพราะว่าประชาชนเองก็อยู่ในความตื่นตระหนกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วแล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้จบลงโดยเร็วที่สุดนะคะ ก็หวังว่าจะหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ เรื่องของไทยกัมพูชาเดี๋ยวรายการสนามข่าว7สีรวมไปถึงข่าวช่วงอื่นๆทีมข่าว 7HD ยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องถ้ามีความเคลื่อนไหวที่สำคัญเราจะรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ
ครับ เดี๋ยวอัปเดตนิดนึงได้ไหม มีจริงๆมีข่าวของกองทัพภาคที่2ที่ออกมาแล้วเนี่ยยุทธบดินทร์เนี่ย เรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชาเขาสรุปไทม์ไลน์ออกมานะคุณผู้ชม ศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2ขอชี้แจงสถานการณ์ของวันนี้นะไล่มาตั้งแต่ตี 3ปรากฏภาพข่าวฝ่ายกัมพูชากำหนดเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุนมายังฝ่ายไทยในพื้นที่ท่าอากาศยานบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เวลาตี 5ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธปืนยิงเข้ามายังแนวการวางกำลังของฝ่ายเราในพื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้ตามกฎการปะทะกำลังพลฝ่ายเราปลอดภัย ไล่มาจนถึง6 โมงเช้าฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธยิงวิถีโค้งระดมยิงต่อฝ่ายเราในพื้นที่ช่องอานม้าใช้คำว่าระดมยิงแสดงว่ามีความตั้งใจแล้ว
ค่ะ
การอพยพในพื้นที่4จังหวัดชายแดนมีประชาชนในพื้นที่อำเภอตามแนวชายแดนอพยพออกจากพื้นที่แล้วประมาณ70%มีผู้ลงทะเบียนเข้าพักศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้ว 35,000 กว่าราย คาดว่าประชาชนบางส่วนเดินทางไปพักอาศัยที่บ้านญาติที่เหลืออยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายมา ระหว่างการอพยพมีประชาชนเสียชีวิต1คนด้วยโรคประจำตัวในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี กองทัพภาคที่2จะดำเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประชาชน ขอความร่วมมือประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานหลักเมื่อสักครู่นี้ผมเข้าไปดูในเพจ ch7HD News ก็มีการแชร์ข่าวเรื่องของการปะทะแล้วมีคนมาลือบอกมีฝั่งบ้านเราโดนกระสุนเขายิงตายแล้ว1คนอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับคนที่ตาย1คนนั้นคือคนที่ตายระหว่างการอพยพเมื่อสักครู่นี้ที่เรามีการรายงานกันไปแล้วไม่ได้มีใครโดนกระสุนที่โดนกระสุนมี2นายคือเป็นกำลังพลของเราตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วทั้ง2นาย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดคุณเหมือนฝันที่ส่งมา
ค่ะ เนี่ยค่ะบอกว่าด่วนตาควายปะทะแล้วเหมือนกันนะคะรวมไปถึงนี่สักเวลาประมาณ 7:10 น.ก็มีการปะทะแล้วที่ชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เดี๋ยวตามกันอยู่เรื่อยๆเราพักกันเลยดีกว่านะ
ค่ะ
คู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวหลังจากกลับมาเนี่ยมาดูประเด็นข่าวอื่นๆรวมไปถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเราก็ยังจะต้องตามกันอยู่เนืองๆเพราะว่าวันนี้ต้องบอกแล้วว่า
ค่ะค่ะ
จากเหตุการณ์เล็กๆแต่มันมีความตั้งใจในการที่เขาจะยั่วยุทำให้มันเกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆตามมาเนี่ย ดูกันว่าสุดท้ายแล้วเราจะมีการตอบโต้อย่างไรให้สมศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของประเทศไทย ไม่อย่างนั้นเหตุการณ์แบบนี้ไม่วันใดวันหนึ่งมันก็จะเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆถึงแม้เรามีความพยายามจะไปกันอย่างสันติไอ้ปักหมุดก็ปักกันไปสิไอ้ฝั่งไม่ปักหมุดฝักจะอยากจะยิงอย่างเดียวก็ยิงไปสิ ก็คือปากว่า ตาขยิบเดี๋ยวลองดูกันว่าเหตุการณ์นี้มันจะจบลงอย่างไรแล้วมันจะจบลงวันนี้ไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ